After Work Podcast Give you good inspiration ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณครับ เราเคยตำหนิตัวเองและบ่นแบบนี้บ้างไหมครับ อายุเท่านี้แล้วยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เราคือความล้มเหลว ทำไมเราไม่เข้มแข็งกว่านี้ เราไม่น่าจะทำได้สำเร็จ ทำไมชีวิตเรามันเหนื่อยเหลือเกิน ดูคนอื่นเขาทำไมมีความสุขจัง ทำไมโชคชะตาถึงเป็นแบบนี้ เราคงทำได้แค่นี้แหละ อันดับแรกผมอยากจะให้เพื่อนๆ ลองนั่งเพื่อสะท้อนอารมณ์ของตัวเองก่อน ว่าช่วงนี้ของเรารู้สึกอย่างไรครับ โดยผมอยากจะให้เพื่อนๆเขียนหรือพิมพ์ หรือโน้ตที่ใดที่หนึ่งครับ เพื่อให้เราได้หยุดคุยกับใจของตัวเอง ว่าเรารู้สึกอย่างไรที่ผ่านมา จากนั้นเราจะเข้าใจความเป็นเราในตอนนี้มากขึ้นครับ ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ เพราะในบางทีโลกหมุนเร็วเกินไปครับ ชีวิตเราต้องเร่งรีบตลอดเวลา จนเราไม่ได้มีเวลาที่จะหยุดพักและฟังเสียงตัวเองบ้าง ผมก็อ่านบทความที่ภายในงานเขียนไว้แบบนี้นะครับ คือผมได้มีโอกาสไปในงาน Homecoming พาใจกลับบ้านที่ River City มาครับ ผมขออนุญาตพูดถึงภายในงานเขียนไว้แบบนี้นะครับ หลายครั้งที่โลกข้างนอกพร่ำบอกให้เราพยายามมากขึ้น ทำทุกอย่างให้ดีขึ้น จนเราเผลอหลงลืมที่จะรับฟังเรื่องราวและความรู้สึกที่แท้จริงของเราเองครับ อย่ามองไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ให้หันมองตัวเองบ้าง หันมารัก ดูแล เอาใจใส่ และยอมรับทุกความเป็นไปได้ของชีวิตครับ ผมยังอยากให้เพื่อนๆได้หยุดเขียนความรู้สึกของตัวเองในช่วงนี้ออกมาบ้าง เพื่อเราจะได้บอกทุกความรู้สึกของเราในช่วงนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นครับ จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากนั้นลองฝึกขอบคุณตัวเองบ้างครับ โอบกอดตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองบ้างครับ ผมขอบอกเหตุผลที่เราควรขอบคุณตัวเองดังนี้ครับ เราควรพูดประโยคเหล่านี้กับตัวเองบ้าง 1. เราทำดีมากแล้วนะ บางครั้งสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่สำเร็จทุกครั้งเสมอไปครับ บางครั้งการยอมรับในความล้มเหลว คือสิ่งที่สำคัญ เพราะคือสิ่งที่บอกว่าเรามีความตระหนักรู้ เท่าทันอารมณ์ บอกตัวเองว่าเราทำเต็มที่แล้วในครั้งนี้ ถึงแม้ครั้งนี้จะไม่ได้ ครั้งหน้าต้องมีโอกาสใหม่แน่นอน 2. เหนื่อยแล้วพักหน่อยสิ ในวันนี้เราล้าจนไม่ไหว เราควรบอกตัวเองว่าให้หยุดพักสักพักหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องทำร้ายตัวเอง ทำร้ายร่างกายขนาดนี้ การที่เราอ่อนแอบ้างไม่ถือเป็นเรื่องที่ผิดอะไรนะครับ เราล้าได้เหนื่อยได้ เราควรให้ตัวเองได้พักบ้าง เพื่อใช้พลังให้พร้อมที่จะลุกก้าวเดินต่อไปครับ และ 3. เรามาลองกันใหม่ได้ เราต้องขอบคุณตัวเองที่สามารถพาเรามาได้ถึงจุดนี้ครับ เราเก่งมากแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ถึงวันนี้เราจะผิดหวัง แต่อย่าลืมว่าชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมอครับ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ รบกวนติดตามเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ